บรรดาคนดังในวงการมวยทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับเข้าเยี่ยมอาการป่วยของชาติชายเชี่ยวน้อยอดีตนักชกชาวไทยชื่อดังนะครับที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันครับ พลเอกเชษฐา ฐานจาโรประธานสภามวยไทยโลกนะครับพร้อมด้วยบุคคลชื่อดังในวงการมวยได้เข้าเยี่ยมอาการป่วยของนายชาติชายเชี่ยวน้อยอดีตนักมวยชื่อดังดีกรีแชมป์โลกคนที่สองของประเทศไทยต่อจากผลกิ่งเพชรที่บ้านพักย่านลำลูกกาคลองสี่นะครับ ชาติชายเชี่ยวน้อยในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีปัจจุบันมีอาการป่วยเป็นโรคพาร์กินสันมีอาการนอนนิ่งไม่พูดจาไม่สามารถขยับตัวหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้นะครับโดยต้องให้ครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งปัจจุบันค่ารักษาของชาติชายอยู่ที่เดือนละ หกหมื่น บาทนะครับซึ่งพลเอกเชษฐาได้กล่าวว่าอยากให้กำลังใจชาติชายเนื่องจากเป็นนักชกที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมาอย่างมากมายซึ่งด้วยฝีมือและความเป็นมืออาชีพที่ตนได้เห็นก็อยากจะให้นักชกรุ่นหลังนั้นเอาเป็นแบบอย่าง
ขอให้ทางครอบครัวได้ ได้ภูมิใจแล้วก็เพราะถือว่าเป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียง ให้กับประเทศชาติโดยตรงอย่างนี้มัน เป็นสิ่งที่หาได้ยากนะครับแล้วผมเชื่อว่า ในหัวใจของคนไทยทุกคนโดยเฉพาะในรุ่นนั้น หรือรุ่นถัดมาเนี่ยเมื่อศึกษาแล้วก็ผมเชื่อว่าเขายังต้องระลึกถึง
สำหรับผลงานที่ผ่านมาของชาติชายในการชกมวยอาชีพตลอด แปดสิบสอง ไฟต์นะครับชนะ หกสิบเอ็ด แพ้ สิบแปด แล้วก็เสมอ สาม รวมไปถึงเคยคว้าแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวท สาม สมัยจนได้รับการขนานนามในยุคนั้นว่ามาเชียน้อยแห่งภาคตะวันออกนะครับเนื่องจากมีลีลาการชกนั้นคล้ายกับริกกี้มาเซโนแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทชาวอเมริกันนั่นเองนะครับ
ขอขอบคุณแทน